มาค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเนาะก็ แนะนำไปแล้วนะคะ ก็คือมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าหน้า3อาทิตย์นะคะ ที่ไม่ได้ใช้ณัชชาหน้าตาเป็นไงก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือหน้าสดกัจจังเพิ่ง อาบน้ำเสร็จนะ ปกติแล้วนะคะ เวลาอาบน้ำเสร็จกัจจังก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ เป็น Facial Dermis Spray นะคะ ของยี่ห้อวุนยีนะคะ เป็นแบบว่าน้ำแร่จากเกาหลีเนาะก็ประมาณนี้ ใช้ก่อนนะคะ ระหว่างที่เราไม่ได้ใช้ณัชชาเซรั่มนะคะ ของหมดเราก็ไม่รอค่ะ เราก็มีตัวอื่นมาทดแทนนะคะ ส่วนปากนะคะ ใช้ตัวนี้ใช้มานานมากของโปรยูวิต้าซีซีลิปเอเซนต์นะคะ จะบอกว่า ไม่ได้ขายทุกตัวนะคะ แล้วก็ที่มาโฆษณาที่ไม่ใช่ที่มาโฆษณาที่มารีวิวนี้นะคะ ตัวไหนขายก็บอกขายตัวไหนไม่ขายก็คือบอกไม่ได้ขายนะคะ อันนี้แค่แบบพ่นน้ำแร่เนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ 2ตัวนี้ เขาบอกว่าครีมเรียกเนื้อเนาะ อันนี้ของ แกมมาลินนะคะ Return ครีมนะคะ ที่เขาบอกว่าครีมเรียกเนื้อนะคะ ตอนนี้ที่กำลังดัง เราจะซื้อหลอดเล็กทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ กลัวแพ้ เคยหน้าพังมาก่อนเหมือนกันนะคะ ทาไปเลยค่ะ จริงๆตัวนี้ตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะ ทาหน้าเราก็อย่าลืมทาคอนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไร แต่เขาบอกว่ามันคือครีมเรียกเนื้อเนาะ อันนี้เป็นของแกมมารินนะจ๊ะ ข้างหลังจะเป็นภาษาเกาหลีด้วย แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็น whitening cream แล้วก็ อ๋อ นี่ไงเขาบอกอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นครีมลดริ้วรอย แล้วก็เป็นครีมให้หน้าขาวใสได้ด้วย อันนี้ตัวนี้นะคะแกมมารินนี่เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เพราะเป็นเนื้อครีมที่แบบไม่ได้มัน นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นของ Ample N นะคะการใช้แค่2ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ระหว่างที่ไม่ได้ใช้ณัชชาเซรั่ม ดูร่องรอยการใช้นะคะ ตัวนี้ Ample N เป็น ไฮยาลูรอนครีมนะคะ จริงๆของ Ample N เนี่ยค่ะ แนะนำตัวนี้ยี่ห้อนี้ดีจริงๆ เป็นของเกาหลีใช้แค่วันละหยดปกติมันจะเป็นขวดปั๊ม เป็นขวด คือกัสจะมีแต่เป็นไซส์เล็กอะ ขวดปั๊มหยด เดี๋ยวเอามาให้ดูนะแป๊บหนึ่ง กัสซื้อมาเป็นแบบขวดแบ่งเนาะ มันจะมีเป็นกัสซื้อมาใช้นะคะ เป็นมีเปปไทด์หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว กับวิตามินซีนะคะ เป็นวิตซี คือพวกเนี้ยมันต้องแบบจริงๆเขาจะใช้ที่เขาเป็นหยดหยดขวดหยดหยดขวดใหญ่อะเนาะ ขวดใหญ่อยู่บ้านหนึ่งไม่ได้หยิบมา มีสองบ้านก็เลยแบบ ก็คืออันนี้ใช้จนหมดแล้วเหลือวิตามินซีอะไหนๆเอามาแล้วก็ใช้หน่อยก็ได้ อันนี้คือกัดแบ่งมาจากขวดใหญ่นะ มันแบบมันหมดแล้วอะตัว คือแค่หยดเดียวหน้าใสเลยนะจ๊ะบอกเลย ใช้เปปไทด์ตอนนี้เขามีสูตรใหม่นะ สูตรโกอะไรทักอย่าง จริงๆมันต้องทานี้ก่อนแล้วค่อยทา ครีมตัวนี้นะคะกามาลิน ดีไหมก็ดูเอาเนาะ3 อาทิตย์ที่ไม่ได้ใช้ณัชชาก็ใช้พวกนี้แทนนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เรานอนห้องแอร์เนาะเรากลัวผิวแห้ง เราก็ใช้ไฮยาลูรอน ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนผิวแห้งมากๆนะคะ โบกมันเข้าไปค่ะ แต่ว่ากัดก็ไม่ได้ใช้เยอะอีกแหละ ใช้แค่แบบ แค่นี้พอนะ ไม่ต้องใช้เยอะ แค่นี้คือทั้งหน้าจ้ะ หน้าจะขาวใสดีไม่ดีนะคะ แนะนำก็คือตอนล้างค่ะ เราล้างหน้าดีผิวก็ดี ถ้าเราล้างหน้าสะอาดนะคะ ผิวมันก็จะพร้อมที่จะเปิดรับครีมใหม่ๆ ครีมที่มันบำรุง แล้วก็บำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แนะนำให้เน้นตอนล้างหน้านะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วเราจะได้ไม่มีสิวอุดตัน ไม่มีสิวผดสิวอักเสบทั้งหลายนะคะ ก็ให้ดูใกล้ๆเลยเนาะ เห็นไหม คือกัดไม่เคยโฟกัสเรื่องกระของตัวเอง ยังมีร่องรอยของสิวอยู่บ้างนะคะ ที่บอกเมื่อวานเนาะว่าเราไปกดสิวมาเพราะเราแพ้หน้ากากเนาะ เพราะเราใส่หน้ากากตลอด ผิวโดยรวมถือว่าโอเค ก็โอเคแล้ว ใช้แค่นี้เลยจบ เราก็ไปนอน 2 ตัวนี้นะคะ ใช้ประจำ แล้วอย่าลืมพ่นน้ำแร่ก่อนนอน ประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ไม่อันตรายแน่นอนของเกาหลี แนะนำ บ๊ายบายไปแล้ว